อย่าระแวง ระแวง
ระแวงอะไร
ย้านเสีย
เสีย อะไรนะนี่ จำเอาเองแล้ว
กินเลย กินไปเลย คือแบบ
มันอยู่โชว์ดิ ตั้งอยู่ ไม่หนู
ไม่โดนชีสไง ไม่โดนชีส
ชีสจริงปะเนี่ย
อร่อย
โอ้
ที่เดือดออกมา เอ้า เนี่ย เปิดสิบตัว ไม่เห็นอะไรล่ะ บอกเลย
แต่ไม่หน่อยก็เรื่องอะไร
ติ่มบ่แซ่บบ่ ติ่มบ่
เป็นแบบโซชีส
ไม่ใช่
เดี๋ยวไปกินรอที่กินข้าวรอเธอมา
คนอื่นมันตบหัว
รู้สึกมีแต่หนักยกเป็นวัด
เอาอันนี้ อันนี้
ทำไมมันมีฟิลเตอร์อ่ะ ทำไมปากแดง มันมีฟิลเตอร์ด้วย ไอ้หมูจืน